เปิดกรุเหรียญเก่าวันนี้โตหลงกรุงเจอเหรียญอะไรไปชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ เปิดกรุเหรียญเก่าหายากวันนี้ มีเหรียญดีมีมงคลมาคุยกันอีกเช่นเคยครับ ใครมีเม้นคุยกันได้เลย หากจะติดต่อนี่เลยครับที่ Facebook กิตติกวินจักการ เมื่อก่อนใช้ชื่อ Facebook กับช่อง YouTube จะตรงกันนะครับ คือโตหลงกรุง แต่เพื่อความน่าเชื่อถือให้ผู้ติดต่อซื้อขายเหรียญมั่นใจ จึงเปลี่ยนมาใช้ ชื่อ กับชื่อเฟซนะครับ ตรงกันนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เพื่อเป็นข้อมูลไว้ให้ลูกๆหลานๆน้องๆได้ศึกษา โตหลงกรุง มีวัตถุประสงค์จัดทำคลิปต่างๆเรื่องเหรียญไว้ ทั้งการแนะนำ เรื่องเหรียญไหนมีราคาน่าสะสมหรือแต่ละเหรียญปัจจุบันเป็นอย่างไร น่าเก็บสะสมหรือไม่และเพื่อการซื้อขาย หรือเก็งกำไรสุดท้ายสะสมไว้ดูเล่น สำหรับวันนี้นั้นนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามออกผิวเนื้อน้ำทองเลยทีเดียวนะครับนี่คือเหรียญห้าสิบบาทครองราชย์ครบเจ็ดสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ส่วนด้านหลังกลางเหรียญจะเป็นรูปตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรัศมีโดยรอบ ตราสัญลักษณ์นะครับ เหรียญนี้โตหลงกรุงแนะนำเก็บสะสมด่วนอนาคตราคาพุ่งแน่นอนนะครับ เพราะผลิตออกมาเพียงสองล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ใครยังไม่มีให้รีบหานะครับนะ ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง